สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูอ๊อฟก็จะมาสอนวิธีการพีทโฟมโครงพญานาค เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ เราจะพีทด้วยใบกระบือสีแดงนะครับนำใบกระบือมาแล้วพับครึ่งในลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วปักยึดด้วยเข็มหมุดครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือครับ นำใบกระบือแผ่นที่สองมานะครับ เสร็จแล้วก็พับครึ่งครับ ระยะห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับ เราจะพีทโฟมแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทั้งตัวนะครับ โอเคครับ เมื่อเราพีทฝั่งท้องเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปครับก็จะเป็นส่วนปากและก็เศียรนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะใช้ใบกระบือในการพีทเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาพีทโฟมด้านหลังพญานาคนะครับ ตัวนี้เราจะพับคล้ายๆกับกลีบหัวขวานนะครับ พับลักษณะนี้ครับ จากนั้นครับ เราก็ห่อไปที่ตัวโฟมนะครับ เราจะเริ่มห่อจากส่วนด้านล่างขึ้นมานะครับ หาส่วนเศียรนะครับ ใช้ตะปูเข็มในการปักยึดไว้ครับ ปักฝั่งซ้ายและฝั่งขวาทั้งสองฝั่งนะครับ พับกลีบที่สองครับ นำมาสวมต่อด้านหลังนะครับ เว้นระยะห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับ ในส่วนนี้ครับ เราก็จะพับกลีบ แล้วก็พีทไปเรื่อยๆจนครบทั้งองค์นะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่เป็นหางใบตองที่เกินออกมานะครับ เราก็จะตัดออกครับ ครับสำหรับขั้นตอนการพีทโครงโฟมพญานาคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ